แกพูดดังๆหน่อยได้ไหม
คอยมีขนมปั่นเร็ว
ขนมปั่นเร็ว อะไร แกไปปั่นปั่นเครื่องสุดท้ายมาเดี๋ยวฉันรอหน้าลิฟต์ ลิฟต์ปลอมลิฟต์ปลอมกับลิฟต์จริงใกล้กันมาก
เราอีกเครื่องหนึ่งของโคเชนเนลค่ะ เดี๋ยวเรา
อืม เร็วเร็ว
ไม่ได้โคมาไล่ฉันอยู่ มันฉันจูมัน หลุดออกมาได้ออกไปหมาเน่า โอ้ชิปเปอร์ ฉันเคซี่กับแกที่สุด โลก เดี๋ยวเดินที่พ่อฉันหัวเราะ
แกฉันอยากเล่นออบบี้อ่ะ เพราะอยากเล่น ว้าไม่ทัน มิสเตอร์สำรวย แกอย่าไปซื้อ บอกว่าอย่าซื้อ ช่วยด้วย ยิปปี้ เมื่อกี้มิสเตอร์สำรวยบอกว่ายิปปี้อ้าว ไว้เจอกันใหม่ไม่ แกลองก้มดูพื้นสิมันมี สำรวยทีโพสอยู่อ่ะ
เห็นแล้ว
น่าเกลียดน่ากลัวมาก
โคโคเชลเครื่อง เธอเครื่องนี้ไว้ทำที่หลัง ห้ามทำเครื่องที่อยู่ข้างๆนี้นะห้องนี้ แล้วก็ คุณจินเจอร์
เย้
ไม่มี
ทำไมฉันกินลูกอมปัดเร็วแล้วฉัน รู้สึกว่าฉันวิ่งเร็วขึ้น
โคโค่ชาแนล
เออ
โคโค่ชาแนล
ไปลากจิงเจอร์ใส่เพื่อนดีกว่า
ขอร้องอย่าฉันเหลือใจ
ระวังจิงเจอร์นะ แกจิงเจอร์มาจิงเจอร์ มิสจิงเจอร์
ดูไม่มี ได้บอกตัวสองโคแท้ เนี่ย
วิอาต้าน่ารักจังเลย
ขอร้อง
แกอะไรเนี่ยโคโค่ชาแนลอะไรเนี่ย เมื่อ
มันอยู่ด้านลิฟต์เดินอยู่ด้านลิฟต์ ระวัง ขอร้อง
แล้วแกจะลากมันมาทำไม ฉันอดเก็บแคปซูลเลยเนี่ย ลากมาทำไม ฮะ ลากมาทำไม
ฉันไม่ได้ลากมันมาฉันปั่นเครื่องอยู่ข้างๆลิฟต์หลังจากนั้น
แล้วแกก็ไม่ยอมซูให้มันไปที่อื่น แล้วแกเข้าลิฟต์เลย ฉันอดได้2 บาท อดได้น้ำหมึก ช่างมัน
น้อยใจน้อยใจ อุ้ยดูนี่ตังดูนี่ตังดูนี่ตัง
ฉันเจอป๊อปซี่โครา
ไป ไป
ชิคกี้พายรักกล่องเล่น
อยาก
ฉันได้ แกฉันได้คู่จิ้นกวางแล้ว
อะไร
ก็คือทิชา
ทำไมเหรอ
เพราะมันชอบอยู่ด้วยกัน มโนมากแก อืออือโค
อุ้ยบ็อกโบซอโคแท้อีกแล้ว พอเราเล่น
แก ก็มันต้องไปเร็วอยู่แล้วป้าเพราะมันปั่นเร็ว
เร็วๆจริง ผม ใจอนุญาตให้มองเลยเหรอ
นารามีพวกลูกอม speed candy ไหม ฉันต้องการ
ไม่แน่ใจ แต่ที่รู้ก็คือตอนนี้โดนไล่อยู่แล้ว
ฉันอยากได้พวกลูกอม speed candy เพราะว่ามันมี ลู่วิ่ง กีตาร์เลือก
เก็บตาม
ลาลาอย่าปั่นเครื่องลู่วิ่งนะ
โอ้โหเดี๋ยวไม่เอา ไป ขอร้องขอร้อง
อุ้ยฉันเจอ speed candy
เออเมีย
ฉันบอกว่าฉันจะปั่น ลาลา ไม่เล่นด้วยแหละ
ป้ามาปัด ทำไมไม่ได้ เฮ้ย เธอมันปีนเข้าไปในกำแพง
แกไปปั่น
ปั่นแล้วโดนลูกอี้ไล่ไป
ลูเอี้ยอะไรล่ะ
บอกว่าลูกอี้
ไม่ให้ปั่นค่ะ ไม่ให้ปั่น ดิฉันไม่ให้ปั่น ไม่ให้ปั่น ลาลามาปั่นเร็ว มาปั่นเร็ว
เออ
บิด ฉันจะลองซื้อนาฬิกา ฉันจะลองซื้อนาฬิกามาสองอันเพื่อดู skill check ของฉัน
ซื้อมาไม่แค่แป๊บเดียว
อือ professional
กูเดียว
เล่นเจต้าแล้วมาได้ไกลมาก
ใช่เพราะว่ามันปั่นเร็วแล้วมันก็วิ่ง กูจะไปทางนี้ว่าฉันปลอดภัย ทางนี้น่าจะปลอดภัยกว่า กูไม่ปลอดภัย คนเข้าไปเลย
อยู่คนเขมร เยตต้าเป็นคนเขมร professional ไว้ นาราขอปั่นเครื่องลู่วิ่งได้ไหม
ฉันขอปั่นเธอฉันขอร้องฉันอยากปั่นเครื่องดูวิ่ง ฟิลสกิลเซ็ก
ไม่แต่เมื่อกี้ดาราแย่งเราปั่น
ฉันให้แกปั่นจนเต็ม แกอย่าลืมนะ
ว่าคนเขมร เดินช้ามาก
เธอขอหน่อยขอร้อง สิ่งที่ทำให้มันวิ่งเร็วได้ นี่เครื่องอะไรไปแล้ว
แป๊บเดียวฉันก็ฟาร์มได้ อุ๊ย แกดูฉันตายหน่อย
ดูอยู่
ก็มาค่ะ แกดูขนมแล้วดูขนมโอ้โห กระจายเต็มห้อง ไอเดโย อาโบ อะไรอยู่กลับมาล็อบบี้ แกเล่นเล่น obby กับเราหน่อย บี เคเคเค